ก็มาถึงร้านสดๆร้อนอีกหนึ่งคันครับผม อ่ะ ยิงตรงจากเพชรบูรณ์ครับนะเจ้าของคนขับมาว่าม้วนเดียวจบครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู รถ ช่วงยาวครับคันนี้ เครื่องดีครับม้วนเดียวจบเลยจากเพชรบูรณ์ ออกมา อ่าตีห้า มาถึงนี่ สิบโมง ใครหาชอบใหญ่ๆยาวๆครับมาดูได้ ก็เปิดราคาไว้ที่ ยี่สิบ สามห้าครับผม รับประกันครับคันนี้ ม้วนเดียวจบ เครื่องจิ๊บ ชมภายในครับ ภายในก็ยังพอพอได้ครับคันนี้ พอได้หัวไม่ผุครับ โอ้ตาเร่งเร่งดีครับ ทำสีใหม่สวยเลยครับคันนี้ ภาษี หกเจ็ดครับโอ้ภาษีเต็มเลย เจ็ดเอกสาร ที่โอนครบครับ ถ้าได้หารถไปใช้งานก็มาชมได้ครับคันนี้ สวยๆ ก็ถ้าได้มาไม่ถูกก็โทรศูนย์หกหนึ่งครับหนึ่งศูนย์แปดแปดห้าสามครับ ต่อรับแลกเปลี่ยนดีเทลทุกรุ่นเหมือนเดิมครับผมขอบคุณครับ